บ่แจ้งกล้อง เห็นบ่
กราบสบายดีและกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนตอนนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ ทางเฮือนสาวเวิร์นพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สิได้พากันไปโอ้ไปลมไปทักทายเพิ่นกับน้องๆพี่น้องเอ้ยโอเคเดี๋ยวบ่ซักซ่าเสียเวลาไปรับเบิ่งรับชมกันเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มากับ น้องๆเพิ่นพี่น้องเนาะก็ยังบ่ฮู้ชื่อเพิ่น
ชื่อที่ไหนก็
มาหาสาวเวิร์น
โดย
สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อสาวเวิร์นเด้อ
สบายดี
ไป ช้อปปิ้งบ่
ไปซื้อมากิน
ชื่อได้กิน
ไปซื้อแนวกิน
โดย
โอ้จะไปกับไผ
ไปกับเขาเจ้าเด้ ออกไปซื้อกับเขาเจ้าอยู่นา
ขี่รถยังไปนะ
ขี่รถจักร
ขี่รถจักร
โดย
ไปกับผู้บ่าวบ่
บ่
บ่
เอาเบิ้นอยู่เพื่อนกับไผใช่เบิ้น
อยู่กับแม่สองคน
โอ้อยู่กับแม่จังคน
โดย
โดยเนาะ อยู่กับแม่
ก็สิได้ปล่อยให้น้องๆเพิ่นสัมภาษณ์
โดย
บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เจ้า
เอ้า มีอัน
บ่ บ่ได้เฮ็ด
ผู้ว่ามาจีบอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดเนาะ
ก็บ่มีหลาย
อ๋อเจ้าเจ้าเนาะ
เคยได้ยินว่าอยากจีบผู้บ่าวไทยบ่ผู้บ่าวไทยบ่มาจีบมีอยู่บ่
โดย มีอยู่แต่ว่าบ่มีหลาย
อ๋อมีหลาย
มีได้
บ่มีหลายปานใด
อ๋อบ่มีหลายโอ้บ่พากันมีหลายนะ
บ่มีได้อ๋อเจ้าเจ้าเนาะ
แสดงว่าเพิ่นคุยอยู่
เออมันคุยเนาะ
เพิ่นคุย
มีคุยอยู่ที่ทุกวันนี่ไง
มีแต่ว่ามัน บ่อยากคุยปานใดเพราะว่า
เออคุยกันบ่ฮู้เรื่องปานใดบ่
โดย
<laughs>
แม่นบ่แม่นบ่มักเพิ่นบ่
มักอยู่เรื่องมัก
อ๋อมักอยู่ผู้ว่าทางใดเพิ่นคุย
คนไทยหลายกว่า
มักทางไทยฮู้จังหวัดเพิ่นอ
ทางไทยเนาะ
แม่น
ยู่อยู่บ่
ก็แถวโคราชนี่
อ๋อแถวโคราชบ่ไกลเนาะ
โคราชเนาะว้าวว้าวโคราชเนาะ
ผู้บ่าวอีสานเด้นี่เนาะ
โดย
เสียงบ่อยากค่อยได้ยินเนาะอันนี้ก็
โดย
โดย เอาทางแม่เพิ่นเด้ใช้ทางแม่เพิ่น
อยู่เทิง
อ๋อแม่อยู่เทิงเนาะ
เจ้าเจ้าเนาะ
โดย เพิ่นบ่ได้ลงมา
เอ้ากินข้าวแล้วบ่นี่
กินแล้ว
อ๋อเขาก็ยังเนาะ
กินข้าวกับปิ้งหมู
อ๋อเดี๋ยวพ่อจังแต่ปุ้ยเนาะ
<laughs> ก็สิได้ปล่อยให้พวกน้องๆเพิ่นถามเนาะถามจุ
<laughs>
ถามเพิ่นอะไรอ้ายเฮาถามบ่เก่งเด้เฮาย้อนก็ถามเพิ่นเรื่องผมว่าพอได้อยู่
อ่า
เพราะว่าซุเจ้ายังเป็นผู้บ่าวบ่หยังช่วงสิ ถามได้เท่านั้นถามแบบว่าจีบเพิ่นก็ได้หั้นนะ
โอ้ยน้อง
เออ
มีเมียได้น้องน่ะ มีเมียแล้ว
มี แหละเนาะ
เออมีเมียฉันเมียให้แล้วนี่ ออกจีบเพิ่นนี่
โดยเจ้าเนาะ
มีแต่ให้ทางมามิกแล้วจีบ
ผมว่าข่อยก็บ่กล้าจีบแล้วเฮ้ยญาติเอื้อยบ่มัก
<laughs>
มักแล้ว
โอ้
รุ่นเอื้อยแล้วนี่เนาะ
อืม
สนใจอยู่บ่ว่ามิก
เอ้าลืมถามเนาะเอื้อยอายุเท่าไหร่เนาะ
22 ปี
22เนาะอืมห่างกันก็บ่หลายปี
โดย โดย
ตอนนี้เปิ
ห่างกันก็3 ปีปลายเนาะ
ดใจว่าสาวเวิร์นนี่
โดย เปิด
อันนี้สิปล่อยให้น้องเพิ่นจีบเลยนี่จีบเลยเจ้าผู้บ่มีเมีย
เปิดใจอืม
จีบโลดอ้ายสิเป็นหลักฐานให้ เป็นพยานให้
ขอโทษเด้อสาวเบิ่นสาวเบิ่นเคยมี ผัวอยู่บ่
บ่เคย
ยังบ่เคยมีโอ้แสดงว่ายังโสดชดๆเด้นี่พ่อแม่
โดย
แม่น
พี่น้องเอ้ย
โดย
ยังโสด
โอ้เนาะ
ยังบ่เคยมีผู้
ขึ้นไปถามแม่เฒ่าบ่นะ
อ๋อ
ก็ปล่อยให้น้องๆนี่แหละถามเนาะ
อ๋อเจ้าเจ้าเนาะ
ปล่อยให้เจ้าจีบเด้
เอ้า นั่งได้บ่นี่
นั่ง
เพิ่นผู้นั่งขึ้นไปเพิ่นผู้นั่งขึ้นไปถามคารองนำแม่เฒ่าเลยเด้
อ๋อเจ้าเจ้า <laughs>
<laughs> จีบกันเลยอ้ายสิเป็นหลักฐานพยานให้เป็นเฒ่า
ในเฮาบืนทางมากินอีกอะ
ขี้ตมเนาะบ่เป็นหยังขึ้นไปเลยเตียงสาวเวิร์นเพิ่นยินดีต้อนรับ
อ่ะ
พี่น้องเนาะก็สิมาเบิ่งน้องๆเพิ่นลมกันมื้อนี้ <laughs> มีแต่คนหล่อๆมีแต่คนงามๆพี่น้องเอ้ยเนาะสวยๆงามๆอ้าวหันหน้าเข้าหากันแล้วบัดนี้ <laughs> บ่ต้องหัวเด้อสาวเวิร์น ยิ้มเอาไว้ยิ้มเอาไว้
เก็บทรงให้อยู่เนาะ
แม่ผู้บ่าวเพิ่นก็หล่อหล่อผู้สาวเพิ่นก็งามงาม
เอาอย่าย่องหลายกว่าอ้าย
เขินว่ะ
บ่หล่ออีหลีเนาะจิเจ้า
เขินได้นี่
ถามเลยน้องแหละ
อ๋อ
มีหยังถามอ้ายสินั่นเป็นจั่งใด
ยังมีแต่ถามอยู่ จักสิถามหยังเฮาเนาะ
คิดบ่ออก สงสัยอายผู้สาวแล้วเพิ่นนี่เนาะ
<laughs>
อันนี้ก็ทางน้องๆเพิ่นพี่น้องเนาะมา ดินมาถามข่าวถามคราวทางน้องเวิร์น น้องเวิร์นไปตลาดนั้นได้หยังมามื้อนี้
ได้หมูแล้วก็ อันเป็นหมากไม้แหละมาให้แม่
โอ้ซื้อหมากไม้ซื้อกับข้าวเป็นเนื้อเนาะ
แม่น แม่น
ก็ถือว่า ตอนนี้ก็หาอยู่หากินก็ ไปทางตลาดอยู่บ่ได้ออกไปหาหน่อไม้หน่อมันบ่
โดย โดยบ่ได้ไปปานใด
โอ้ ตอนนี้ก็ทางน้องเวิร์นนี่ก็ ยังบ่ทัน มีคนเป็นเจ้าของใจติตอนนี้
ยังบ่มี
ยังบ่มีเนาะ
โดย
ก็ทาง หนุ่มๆเพิ่นนี่ก็ มีผู้ <coughs> ทักหาอยู่บ่
ทักหาอยู่หลายคนอยู่แต่ว่า
โอ้
ผู้หนึ่งน่ะเขาแชตมาเขาบอกว่า บ่เป็นผู้บ่าวผู้สาวก็ได้เขาเป็นอ้ายเป็นน้องก็ได้เขาว่ารับเป็นอ้ายเป็นน้องเขาว่า
โอ้ โดย
เพิ่นฝากมาให้2,000
เพิ่นฝากมาให้แล้ว
แม่นฝากมาให้มื้อเช้านี้ไปเอามื้อเช้านี้แหละ
โอ้แสดงว่าไปเอาเงินแน่มื้อนี้เนาะ
แม่นไปเอาเงินแหน่
โดย ทางน้องเวิร์นนี่มีบัญชีส่วนตัวบ่
แม่นมีบัญชีส่วนตัว
โดยก็ดีแล้วเนาะ
โดย
เป็นหนุ่มไทยบ่ล่ะ
แม่นเป็นหนุ่มไทย
อ๋อเพิ่นอยู่จังหวัดใดที่ว่าฝากเงินมาให้น้องเวิร์นนี่
อยู่อิหยังวะเราก็ลืมแล้วนะจำบ่ได้
โดย
นี่แถวใกล้ๆนี่แหละ
อีสานเฮานี่บ่
แม่นอีสานคนอีสาน
น้องเวิร์นมีหยังสิขอบบุญขอบคุณเพิ่นบ่
อันบอกเพิ่นแล้วเพิ่นมาถ่ายแล้วมื้อเช้านี้
โอ้ โดยเนาะก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นเนาะนางเนาะ
โดย โดย
ขอบมุกขอบใจเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางน้องสาวเวิร์น
โดย
อันนี้ก็เป็นคนในบ้านหลานในเมืองเฮานี่แหละพี่น้องเนาะก็ บ่ว่าเพิ่นก็ขาดเคินครอบครัวเพิ่น มีหยังอยากสิเว้าบ่สาวเวิร์น หรือว่าน้องเวิร์นเฮา
โดย เว้าไปเนาะ
ก็อยากได้ลูกได้ผัวอยู่บ่คุมื้อนี้
ก็ยังบ่อยากได้แบบว่าคันว่าคบก็คบกันไปก่อน เบิ่งใจกันไปก่อน
ลมไปก่อนเนาะ
แม่น ลมไปก่อน
มันเป็นแนวใดน้องแหละ
มันแบบ มันยังบ่อยากแน่ใจว่าแบบซี้นะ
ยังบ่เต็มร้อยเนาะ
แม่น ยังบ่เต็มร้อย
อยากอยู่ผู้เดียวไปก่อน
โดย
คือว่าแหละเนาะก็
โดย
บางทีก็มีผู้ลมถูกอกถูกใจก็น่าสิคบหาได้เนาะ
โดย
ว่าจั่งใดบาดนี้ ทางชุมหนุ่มๆเพิ่นขึ้นไปหาแม่เจ้าเพิ่นเด้
โดย
ขึ้นไปถามค่าดองบ่เนาะ หรือว่าจั่งใดลงมาแล้วบ่
โอ้เจ้าเจ้าลงมาแล้ว
อ๋อลงมา
คือไปถามคารองแม่เพิ่น
โอ้ถือว่าเพิ่นบ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
<laughs>
ส่ำประมาณนี้ก็รับได้บ่สาวเวิร์น
ทำได้
รับได้แต่
โดย
เพิ่นนี่สิยังน้อยกว่าเจ้า
โดย
<coughs> โอ้
ยังน้อยอยู่
ย้านแต่เพิ่นแหละเราบ่ได้เนาะ
น้อยกว่าบ่
น้อยกว่า
ตอนนี้อายุเท่าใดเจ้านะ
18โดยเจ้า
18ทางสาวเวิร์นเด้
22
โอ้4 ปีลื่นเนาะ อันนี้ก็บ่สำคัญเนาะถ้าฮักกันอายุบ่สำคัญว่าซั่น
อายุเป็นที่เพียงตัวเลขเขา
โดยเจ้าเนาะ
เนาะ อ้าว
เป็นไรไปฮอดไสแล้วน่ะ
หนุ่มๆหนุ่มๆลงมาแล้วบาดนี้
เออ
เป็นได้ขึ้นถามค่าดองสินสอดทางแม่สาวเวิร์น
โอ้บ่ได้ถามเพิ่น
บ่
ถามเรื่องอยู่เรื่องกินเพิ่นนั่นแหละ
โอ้เรื่องเป็นอยู่
โดยเจ้าเนาะ
เนาะ
โดย
อันนี้ก็ทางเฮาก็เว้าหยอกน้องๆเพิ่นพี่น้องเนาะขึ้นไปถาม โอ้ลมทาง ความเป็นอยู่ อาหารการกินทั้งครอบครัวน้องเวิร์นว่าซั่น
โดย
เว้าบ่เป็นแบบนี้
ถือว่า โตใหญ่พอสมควรแล้วเนาะก็
โดย
สิมีครอบมีครัว ได้แล้วแหละ ก็ทางสาวเวิร์นนี่ก็พร้อมเปิดใจตอนนี้ก็แต่ว่า ทาง Facebook เพิ่นนี่ก็บ่ฮู้ว่า
ชื่อหยังเนาะ
แม่น อันนี้ก็สิ ขึ้นเอาโทรศัพท์ได้บ่นาย
ขึ้นได้ จัดการก็ได้
โดย
เจ้าเจ้าเนาะ มันคือโทรศัพท์ให้เนาะ
ตอนนี้ให้น้องสาวเวิร์นเพิ่นขึ้นไปเอาโทรศัพท์มาให้เนาะพอได้ซื้อ Facebook เพิ่นพอได้ติดต่อ หาเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสภาพเรือนชานของเพิ่นก็สิเป็นผากระจาดพี่น้องเอ้ย มานี่แหละเนาะเพราะว่าครอบครัวเพิ่นนี่ก็บ่มีผู้ชายเนาะพี่น้องบ่มี
เจ้า
ผู้เป็นหลักเป็นแหล่งพาเฮ็ดหั้นนะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่กับแม่สองคนกับ
โดยเนาะ
แม่เฒ่าๆหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นผู้หญิงแหน่ ตอนนี้ก็เพิ่นก็เอาโทรศัพท์มาสิได้ขออนุญาตขอ เอาชื่อ Facebook เพิ่นพี่น้องเอ้ยโอเคซ่าๆ
เฟซบุ๊ก
ได้ละขอบใจหลายๆเนาะ
LINE ก็มีแล้วนะ
ลายก็มีบ่
ไลน์อะ
ลายอยู่ในแขนเจ้าหั่นบ่เบิ่งดู
บ่แม่น
อืม
โอ้คิดว่าลายเนาะ
<laughs>
คิดว่าลายเสือ
บ่
นี่สิเป็น ID LINE เนาะ
โดย
ID LINE ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ເພິ່ນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງບັດນີ້. ໂອ້ເຢ ອັນນີ້ກໍສາມາດສະແກນໄດ້ເລີຍ. ຕອນນີ້ເຮົາກະໂອເຄໄດ້.
ແມ່ນຈ້ະເວີຍ.
ຖ້າຜູ້ໃດສົນໃຈກໍສາມາດຕິດຕໍ່ໂອ້ລົມນຳເພິ່ນໄດ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າ FC ທາງຝັ່ງໄທ ໜຸ່ມໄທ ຫຼືວ່າໜຸ່ມລາວເນາະ ທຸກພາກທຸກແຂວງ.
ຂໍເບີໂທນຳກໍສາວເວີນ.
ມີໃຈກໍບອກລາວໂລດ ບໍ່ຕ້ອງເອົາເບີໂທ ຄຸຍເຫັນຕົວບໍ່ ເບີໂທເນາະ ແນ່ເນາະ. ໂອ້ ເບີໂທເພິ່ນໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ເຫັນຊັດເຈນປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ຢຸດນິ່ງໆ.
ແຂນເຮົາສັ່ນ.
ໂອ້ຍ ລາຍຕາເວີຍ ຮັບຮອງວ່າ
ແປັບໜຶ່ງ
ຮັບຮອງວ່າໄວ 50 ປີນີ້ເບິ່ງບໍ່ອອກເລີຍ. ໂອເຄ ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍໄດ້ແຈກເບີ ແຈກເຟສບຸກ ແລ້ວກໍລາຍຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າອັນນີ້ກໍຕ້ອງໃຊ້ແວ່ນຂະຫຍາຍແດ່ເນາະ ເພາະວ່າບາງຄົນກໍສາຍຕາຍາວກໍຊິບໍ່ເຫັນ <laughs> ເພາະວ່າໂຕນັ້ນ ໂຕມັນນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນິດດຽວເນາະ. ອັນນີ້ກໍພະຍາຍາມຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພື່ອຈະຕິດຕໍ່ໂອ້ລົມທາງສາວເວີນ ສາວເວີນເຊເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຊື່ເພິ່ນກໍມ່ວນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຕອນນີ້ກໍເພິ່ນກໍກຳລັງເປີດອົກເປີດໃຈເນາະ.
ໂດຍ.
ວ່າຊິເປັນໜຸ່ມລາວໜຸ່ມໄທ ສາມາດທັກທາຍຫາເພິ່ນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍທາງນ້ອງສາວເພິ່ນນີ້ກໍຖືວ່າຢາກສ້າງຄອບສ້າງຄົວເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເພິ່ນກໍບໍ່ມີຜູ້ດູແລ ບໍ່ມີເສົາຫຼັກເສົາແຫຼ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ແມ່ຜູ້ຍິງ ທາງເພິ່ນນີ້ກໍຜູ້ຍິງ ແມ່ກໍຜູ້ຍິງ ບໍ່ມີຜູ້ຊາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ມີພໍ່ ຄືທາງພໍ່ນີ້ກໍຕາຍໄປແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ເສຍຊີວິດໄປແລ້ວ. ກໍຖືວ່າມາຮອດນີ້ກໍດົນພໍສົມຄວນເນາະສາວເວີນ.
ໂດຍ.
ທາງເຮົານີ້ກໍໂອ້ລົມກັນຖືວ່າດົນພໍສົມຄວນ ກໍຊິໄດ້ຂໍອຳລາພາຈາກນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ່ອນອື່ນເຮົາກໍໄດ້ໂອ້ລົມກັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ກໍຊິໄດ້ຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະ. ສະນັ້ນແລ້ວກໍທາງເຮົາກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍ ສະນັ້ນແລ້ວເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ ກໍຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.